เบลท์ที่มากับรถเป็นเบลท์2จุดคาดเอวแต่จำเป็นต้องใช้ล็อกคาร์ซีทเด็กทำยังไงดีวันนี้ร้านเรามีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะร้านติดตั้งเข็มขัดนิรภัยรถยนต์ทุกรุ่นนะคะวันนี้ลูกค้าที่ประสบปัญหานะคะ ต้องการใช้คาร์ซีทเด็กแต่ว่าเบลท์ที่ติดมากับรถเนี่ยเป็นแค่2จุดคาดเอวซึ่งไม่สามารถล็อกคาร์ซีทเด็กได้ยกเว้นที่ว่าคาร์ซีทจะใช้กับเบลท์2จุดจะซื้อคาร์ซีทใหม่ราคาก็สูงมากที่ใช้กับเบลท์2จุดจะเปลี่ยนรถใหม่ no ยุคเศรษฐกิจแบบนี้มีแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะวันนี้นะคะร้านเรามาแนะนำนะคะการติดตั้งเบลท์3จุดออโต้เพื่อให้ใช้งานกับคาร์ซีทเด็กได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นบูสเตอร์คาร์ซีท360 องศาและช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสาร ระบบ safety ของ belt เรานะคะ มีการกระตุกล็อกเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุสายเก็บอัตโนมัติเมื่อเราไม่ได้ใช้งานไม่ทำให้ห้อยเกะกะวัสดุของ belt เกรดเดียวกับรถป้ายแดงค่ะรับประกัน belt 5 ปีลูกค้ามีปัญหาในการใช้งานวิ่งเข้ามาหาเราที่ร้านได้ตลอด5 ปีค่ะไม่มีปัญหาในการเคลมไม่ยุ่งยากในการเคลมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตามลิงก์ด้านล่างที่เราแปะไว้ได้เลยค่ะหรือจะเข้าไปชมผลงานของทางร้านเราก่อนได้นะคะเพื่อการันตีว่าร้านเราติดตั้งและใช้งานได้จริงนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างให้ขอบคุณค่ะ